ไปดูวัยรุ่นในพื้นที่ของนครพนมกันหน่อยคุณผู้ชม งานพระธาตุพนมเนี่ยโอ้ยจัดยิ่งใหญ่อลังการสนุกสนาน แต่กลายเป็นว่ามีวัยรุ่นมาตีกัน แล้วครั้งนี้คุณตำรวจจับได้ด้วยค่ะ โอ้
ถอยมาก
ภาพที่จับเหตุการณ์นี้เอาไว้ได้พี่ต้นเห็นกระบอกป่ะ
ใช่
กระบอกที่ใช้ในการหาเรื่องอ่ะไม่ใช่ปืนนะ
อืม
กระบอกวิปครีม
ฮะ
ไอ้นี่มันอยู่ร้านกาแฟวะ
กระบอกวิปครีม
อุ๊ยพี่กิ้งแต่มันเป็น
แต่มันเป็นเหล็กไม่ใช่เหรอ
มันเป็นโลหะ
ถึงได้งงไงว่าเดี๋ยวนี้ มันอยู่ร้านไอติมด้วยป่ะ
อาวุธประหลาดที่สุดตั้งแต่
ใช่ ตาม
ใช่ป่ะ
เคยเห็น
ร้านขายน้ำปั่นน่ะ
ร้านพวกแบบขายน้ำขายไอติมที่เขาจะใส่นมลงไปเขย่าเขย่าเขย่าแล้วก็บีบออกมาเป็นท็อปปิ้งแบบนั้นแล้วมันถือถนัดถนีมือมากนะคุณผู้ชมเพราะว่ามันมีไอ้ตัวฉีดตัวจับอ่ะ
บีบเป็นท็อปปิ้ง เออ
รู้
อืม
โอ้แต่มันหนักนะแล้วมันเป็นเหล็กทั้งกระบอกอันนี้ยืนยันพี่กิ้งเคยอยู่ร้านไอติมมาก่อน
เหรอ น่า
โอ้มันหนักแล้วมันแข็งมากหล่นตกทับเท้านี่คือนิ้วม่วงเลยนะคุณผู้ชมเอามาใช้เทียมอาวุธเลยค่ะหาเรื่องกับวัยรุ่นต่างถิ่นเอากระบอกตีหัวน้องหมีโมอายุ
เออ
18 ปีนะคะตีไป2ทีค่ะคุณผู้ชมบริเวณริมถนนเลียบน้ำโขงอำเภอธาตุพนมของจังหวัดนครพนมในงานนมัสการองค์ธาตุพนม 2568 กลางคืนวันที่ 10 กุมภาพันธ์นะคะแล้วก่อนที่จะกลับเนี่ยก่อนกลับคนขี่จักรยานมารับก็ยังมีการท้าทายด้วยมีปืนไหมล่ะถ้ามีมันก็บวกกันเลยแต่ฝั่งนั้นเขาไม่มีไง
จะใช่ดิ
อืม
แล้วเขาก็เลยไปแจ้งความเอาไว้ค่ะล่าสุดน้องมีโม่เนี่ยไปแจ้งความเอาไว้นะคะแล้วน้องคนที่ก่อเหตุเพิ่งจะอายุ 20 ปีคนนั้นคือเอเปก
ไอตัวฟาดเหรอชื่อเอเปกเหรอ
เอเปกก็น่าจะเกิดในรุ่นปีที่มีการประชุมเอเปกนั่นแหละ
ประชุมเอเปกประเทศไทย
เด็กปี 2000 นะประมาณนี้มีโม่เอเปกอะไรประมาณนี้แหละคุณผู้ชมเขาก็มาเลยค่ะมาขอเคลียร์นี่เดินเข้ามาแบบแมนๆเลยนะขอเคลียร์กับตำรวจเลยบอกว่าพี่ครับผมเองที่เป็นคนอยู่ในเหตุการณ์และผมยอมรับว่าสิ่งที่ผมทำไปมันผิดกฎหมายผมขอรับผิดตามนี้ครับพี่แล้วผมก็ขอเยียวยาแล้วก็พร้อมจ่ายเงินค่าทำขวัญให้กับผู้เสียหายด้วย
อืม
คือเอเปกเนี่ยคุณผู้ชมไม่แน่ใจว่ากุญซือทางกฎหมายเขาแนะนำมาดีพ่อแม่สอนมาหรือว่านี่คือสิ่งที่น้องคิดได้เองเพราะว่าน้องไม่ได้มาขอที่จะลดโทษนะมาขอรับโทษตามความผิด แต่ขอเยียวยาชดใช้ในสิ่งที่ทำด้วย
แสดงว่ามันทำการบ้านมาดีมี consult
โอ
มี consult ที่ดีค่ะในระหว่างที่คุยเจ้าตัวก็ยังบอกหันไปหามีโม่มีโม่นั่งตัวสั่นก้มหน้าเห็นปะ
้ อืม
เออ
นั่งไหล่ห่อเลยค่ะบอกมีโม่มาจับมือกันหน่อยมาโอ้ย มีโม่คิดอยู่เอาไงดีวะ
อย่ายุ่งมันได้ไหม
หันหน้าหนีเห็นปะ
ไม่ไหวอ่ะ
มีโม่หันหน้าหนีอ่ะเนี่ยแล้วพยายามจะเอามือมาโอบหลังมีโม่ด้วยนะคะเอเปกพยายามจะบอกมีโม่เราขอโทษกันได้ไหมอ่ะเนี่ยพูดคุยกันขอโทษกันนะ
คนน่ารังเกียจขนาดนี้ ขอคืนได้ไหมขอคืนที่ให้มาได้ไหมล่ะ
เออ
เรายอมรับเลยเอเปกยอมรับไปว่าทำด้วยความคึกคะนองจริงๆคือขี่รถผ่านแล้วก็คิดว่ากลุ่มมีโม่ตะโกนหาเรื่องส่วนที่ฟาดหัวมีโม่ไปเพราะว่าตอนนั้นมันมืดๆแล้วเอเปกอ่ะมองไปในกลุ่มเพื่อนที่นั่งมีโม่หน้าตาดึงดูดที่สุดแล้วอ่ะเหมือนพวกเรา3คนนั่งกันพี่ต้นหน้าตาดึงดูดสุดอ่ะ
ที่สุดแล้ว
ที่สุดเลย
อืม
ก็โดนจะโดน
ก็เลยเลือกฟาดหัวมีโม่ไปเพราะว่าหน้าตามีโม่ดึงดูดที่สุดค่ะ
ครับจะไหว้ขอโทษหน่อยพี่นะเป็นพี่นะไหว้ขอโทษหน่อย
โทษได้น้องชาย
ครับผม แล้วคือเลือกตีคนเดียวนี่
ผมถามไม่มีใครตอบครับ แล้วคนนี้เขาออกทรงเหมือนเก๋าสุดในนั้นนะครับ
มาเว้าต่อสังคม
ขอโทษสังคมด้วยครับ ผมขอโอกาสอีกสักรอบนะครับ
เออ
ผมจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกครับ
เออ เออ
อุ้ยแต่เขาตอบฉะฉานนะอุ้ยมีโม่คอเก่งเลยว่ะ
เออ โอ้ก็ไม่อยากจะแบบสุงสิงด้วยอ่ะ
ไม่อยากยุ่งไง ขยะแขยงอ่ะ
นี่ยกมือไหว้ก็พยักหน้ารับ
เฮ้ยแสดงว่าไอ้นี่มันทำการบ้านดีมากนะไอ้มันชื่ออะไรนะเอเปก
ใช่
เอ
อะ
เอเปกเอเปก
เปก
แล้วพูดจาฉะฉานนะ
อืม
เออ
เอเปก20แล้ว
คุกก็ดิ
กับคุกกันดิถ้าเกิด
เออ
มีความผิดตามกฎหมายผู้ใหญ่แล้วนะ
ว่า ผู้ใหญ่แล้วไม่เด็กแล้วมีโม่เขา18นะเอเปกก็บอกพี่ผมเสียใจครับที่ผมทำลงไปในครั้งนี้การที่ผมมาพบตำรวจผมก็อยากจะวิงวอนสังคมให้โอกาสผมนะครับผมจะไม่ทำผิดซ้ำผมจะไม่สร้างปัญหาสังคมขึ้นอีกและผมจะขอเป็นเพื่อนที่ดีกับมีโม่ไปตลอดชีวิตผมสัญญา
ถามเขายัง
ถามเจ้าตัวเขาก่อน
หันไปถามเขาก่อนดิ
เออเขาอยากคบค้าสมาคมด้วยไหม
คุณดูทรงมีโม่ดิ มีโม่มันแทบไม่พูดอะไรเลยนะ
นางจ๋องเลย เออ
มีโม่ไม่กล้าพูดเลยอ่ะ
ซวยอ่ะคือซวยจริงๆนะมาเที่ยวงานพระธาตุพนม
จริง
งานดีของจังหวัดนี้อยู่ดีๆเจอไอ้อะไรนะไ
เอเปก
เอเปก
อ้อุปกรณ์ฟาดหัว
ไออุปกรณ์บีบวิปครีมอ่ะ
โคตรซวยเลยอ่ะ
ไปเอามาจากไหนนะพี่กิ้ง
ไม่ได้บอกใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้ไม่ได้บอกแต่ว่าเท่าที่พี่กิ้งเห็นนะมันมีขายตามร้านอุปกรณ์เบเกอรี่นะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่ต้น
เข้าใจ แต่เราจะถือไอ้พวกนี้ออกไปไหน
ไม่พี่ต้นสมมุติว่าถ้าเราพกแล้วตำรวจเรียกอะเรารอด
ใช่น้องกำลังจะบอกแบบนี้มันกลายเป็นอาวุธใหม่ที่เด็กวัยรุ่นเขาพกกันหรือเปล่า
ตำรวจไม่มีอะไรเลยครับผมติด
ถ้าเกิด
วิป
วิป
ใช่
ครีม
ครีมเอ้ย
ไม่ใช่อาวุธไง
เผื่อผมไปซื้อโกโก้ไงเนี่ยผมบีบวิปครีมพี่ตำรวจเอาไปละอ้าปาก
เออ ถ้าพี่ต้นพบเหล็กท่อนพกมีดพกอะไรมันเป็นสิ่งที่
โดน
คิดได้ว่าเป็นอาวุธ
ทีมงานมีปากไอ้มีขวดวิปครีมป่ะพี่กิ้งอยากให้คุณผู้ชมเผื่อคุณผู้ชมนึกภาพไม่ออกไอ้วิปครีมพวกนี้เด็กวัยรุ่นเราไม่ค่อยรู้จักแล้วล่ะพี่ต้น
เออ อลูมิเนียม
อย่างนี้ไม่ใช่คือจะบอกว่าเด็กวัยรุ่นเขาฮิตกินวิปครีม
อืม
พี่ก็ชอบ
แล้วเขาซื้อติดตัวเหรอ
แล้วเขาอาจจะไม่ได้ซื้อตอนแรกอะซื้อเป็นแค่ไอกระบอกที่มันมีขายตามห้างซูเปอร์มาร์เก็ตอะ
เออ
มันอาจจะธรรมดาแต่พอเขาทำคลิปซื้อเป็นกระบอกแบบนี้มาอัดวิปเขย่าเขย่าเขย่าแล้วบีบกินเองมันอาจจะเท่หรือเปล่า
เออ
อ๋อ
พยายามเชื่อมโยงว่าทำไมน้องถึงมีนี่แบบนี้แบบนี้
เฮ้ยแล้วลมมันไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
แรงไม่เหมือนกันกับไอ้ขวดพลาสติก
แล้วมันไม่ใช่ของถูก
ใช
มันมี่ราคาพี่ต้น
เพราะฉะนั้นการที่ซื้อมาทำคลิปส่วนหนึ่งมันได้ยอด
อืม
engage อีกส่วนหนึ่งอ้าวเป็นอาวุธอีกส่วนหนึ่งถ้าคุณตำรวจเจอปั๊บบีบวิปครีมใส่ปาก
เออ
พี่ตำรวจเอาไหม่ล่ะไม่ใช่อาวุธ
อืม
เออ
เข้าใจยัง
แต่อย่าดูเป็นข่าวตลกนะไอ้นี่ภัยสังคมนะ
ครับ
คนที่มีพฤติกรรมเลวร้ายอย่างเงี้ยคือภัยสังคม
แล้วอายุ 20 ก็ไม่เด็กแล้วด้วยถามว่าน้องมีโม่น่ะเขาอยากเป็นไหมเพื่อนที่เอเปกบอกว่าอยากเป็นเพื่อนตลอดชีวิตมีโม่ยังดูเกรงๆกล้าๆกลัวๆ
ฮะ
อืม
ครับ
จังหวะที่ถูกกอดคอจับมือนี่ตัวเก่งไปหมดเลยอ่ะน้องบอกว่าพี่แผลที่ผมถูกตีอ่ะยังเจ็บอยู่เลยครับ
อื้อฮือ
เข้าใจเลย
แต่ก็ยังกังวลว่าจะถูกทำร้ายซ้ำก็หลังจากที่ไกล่เกลี่ยกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็ชดเชยเยียวยานะและมีโม่ยืนยันครอบครัวมีโม่ยืนยันเอาผิดตามกฎหมาย
อืม
เอาผิดตามกฎหมายค่ะก็ให้อภัยถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายจบเรื่องแล้วก็ไม่ก่อเหตุซ้ำอีกก็ให้อภัยแต่ถ้าก่อเหตุซ้ำครั้งนี้
อืม
ไม่แน่ใจว่าเขาทำผิดเนี่ยเอเปกเนี่ยครั้งแรกหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเอเปกทำครั้งแรกเป็นไปได้ว่าศาลท่านอาจจะ
อืม
เมตตาหน่อย
เห็นด้วยความเป็นครั้งแรก
แล้ว
เพิ่งจะหลุด
อืม
รับผิด
พ้นจากเยาวชนเยียวยามาด้วยเข้ามาพบตำรวจด้วยตัวเองก็อาจจะแค่รอลงอาญาหรือค่าปรับไหม
อืม
แต่ถ้าทำผิดซ้ำเนี่ย
อ๋อ อืม
แน่นอนว่าไม่มีโอกาสเลยนะคะมีแต่คุกเท่านั้นเพราะว่าเอเปกอายุเกิน 20 ปีแล้วรวมไปถึงกลุ่มก้อนของเอเปกด้วยถ้ากระทำความผิดซ้ำต่อให้พี่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะมันเป็นเรื่องแน่นอนกฎหมายไม่ปล่อยเอาไว้กับการใช้ความรุนแรงกับคนที่เขาแค่ไปเที่ยวงานพระธาตุพนมค่ะ
อืม อืม
แล้วถามว่าหน้าตาดูเก๋าสุดอะหน้าตาดูโดดเด่นน่ะถ้าพวกพี่ไปนั่งกัน3คนน่ะน้องก็ต้องเลือกคนนี้พี่รู้
แล้วถามว่าพี่ต้นผิดอะไร
ล ง
ใช่ไงถามว่าพี่ต้นผิดอะไรอ่ะหน้าพี่ต้นเป็นแบบนี้เองอ่ะ
อยู่ยากว่ะ เป็นความผิดของหน้าผมเหรอ
เออ
ใช่
เอา
<laughs>
คือนอกจากซวยหน้าตาไม่ดีแล้ว
เออ
อุปกรณ์ที่มันใช้ฟาดเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ได้บรรจงเลย
เนี่ยแล้วดูกล้องเขาก็จะซูมมาให้เห็นชัดๆว่าหน้าพี่ต้นก็อาจจะดูล่อตาล่อใจ
ดึงดูดใจเรา
เออ
ดึงดูด
ฝากบอกวัยรุ่นแบบนี้ได้ไหมเพราะเราเองก็พี่บางพี่เคยเป็นวัยรุ่นมาก่อนนะ
ใช่
พี่ต้นก็เคยแต่เคยนานแล้วไงคือเวลาเราหัวร้อนหรืออยากจะหาเรื่องใครเนี่ยใช้วิธีการนี้ฉุกคิดนิดนึงก่อนว่าเฮ้ยแล้วถ้าเราโดนแบบนี้บ้างเราจะโอเคไหม
ฮะ
ถ้าเราเป็นคนถูก
ใช่ถูก
ถ้าเราไม่โอเค
กระทำ
ไม่ควรทำกับใคร
ก็แปลว่าคนที่เราจะทำเขาก็ต้องไม่โอเคด้วยแค่นั้นเองเลยนะฮะมันอาจจะช่วยทำให้เราเนี่ยยับยั้งชั่งใจได้มากขึ้นก็ได้
ใช่ครับ